นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ผู้หญิงของซาตาน ตอนที่สิบ อย่านะ คุณวิสรุต ขวัญจิราแทบโอด ทำให้วิสรุต ยิ้มเจ้าเล่ห์ส่วนกฤษดา ก็มองพี่สาวที มองวิสรุตที งานอะไรเหรอฮะ งานผู้ช่วยน่ะ ก็ประเภทเลขา ผู้ช่วยส่วนตัว มันได้เงินมากกว่างานร้านดอกไม้ของป้าจิตของเธอซะอีก พี่สาวของเธอจะได้มีเงินมากๆ มาดูแลเลี้ยงดูเธอยังไงล่ะ เอาล่ะ ฉันจะไปก่อน เชิญดูแลกันตามสบาย ชายหนุ่มบอกพร้อมกับยิ้มเยาะ ทิ้งสายตามองเธออย่างเจ้าเล่ห์ เขามันซาตานร้ายชัดๆ แม้จะโล่งอกที่เขาไม่หักหน้าเธอต่อหน้าน้องชาย แต่เธอก็ยังรังเกียจเขาอยู่ดี สารเลว เธอด่าว่าเขาอยู่ในใจ น้องชายของเธอจึงออกปากถามอีกครั้งอย่างอยากรู้ พี่มาทำงานที่นี่จริงๆเหรอฮะ เขาคงรวยมากเลยนะฮะ บ้านใหญ่ยังกวังแน่ ใช่จ้ะ เขารวยมาก ไม่น่าล่ะ พี่ขวัญถึงได้ไม่กลับไปทำงานกับป้าจิตอีก ดูไหมฮะ ป้าเขาไปแจ้งความว่าพี่ขวัญหายไปด้วยล่ะ โธ่ ป้าจิต ขวัญจิราอุทานด้วยความหดหู่ใจ แบบนี้แล้วพวกเราต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดหรือเปล่านะฮะ พี่ขวัญ แล้ว พี่จะได้หยุดงานหรือเปล่า ผมคิดถึงบ้าน คำถามของน้องชายทำให้ขวัญจิราอึกอัก เพราะทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับซาตานที่ไร้หัวใจอย่างวิสรุต เออ เอาไว้พี่จะลองขอวันหยุดกับคุณวิสรุตดูก็แล้วกันนะจ๊ะ หญิงสาวตอบอย่างไม่เต็มที่เท่าใดนัก เพราะพยายามปกปิดความไม่มั่นใจทางสีหน้า หลังจากนั้นพี่สาวก็เริ่มคุยกับ น้องชายไปตามประสาพี่ พี่น้องที่สนิทสนมกัน รักใคร่กลมเกลียวกัน ท่าทางจะคิดถึงกันน่าดูนะคะ ป้าบุหงาบอกยิ้มยิ้ม เมื่อเห็นพี่น้องกระนุงกระหนิงกัน ทำให้คนที่ไม่พอใจจะได้ยินรีบตัดบท ป้าบุหงาไปชงกาแฟให้ผมแก้วหนึ่งสิ วิสรุตบอกเพื่อให้อีกฝ่ายนั้นออกไป เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากจะได้ยิน เพราะเขาไม่ชอบความสุข นอกจากจะทรมานให้พี่น้องต้องทุกข์อย่างที่เขาทุกข์มากกว่า ชีวิตของเขาไม่เคยมีไออุ่นจากคนในครอบครัว เพราะนอกจากบิดาแล้ว เขาซึ่งเป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลภัทระ เมื่อพี่น้องได้ทักทายกันแล้ว ก็ได้เวลาย่ำเย็น จนเกือบจะมืด พี่ขวัญทำอะไรในบ้านนี้เหรอฮะ เงินเดือนเยอะถึงขนาดต้องเลิกจัดดอกไม้มาทำงานที่นี่เลยเหรอฮะ เออ พี่สาวยังคงอึกอักอยู่เช่นเคย เพราะไม่ชอบโกหกเป็นทุนเดิม และเพราะยังไม่แน่ชัดในเรื่องสถานะ ก็มาเป็นผู้ช่วยของฉันไงล่ะ ถามมากความซะจริง เสียงของวิสรุตที่แทรกเข้ามาออกอาการตำหนิ แต่เด็กก็คือเด็ก สายตาสองคู่หันไปมองวิสรุต ตอนนี้เขาสวมสูทสุดหรูจนทั้งสองได้แต่ทึ่งในมาดดูดีของเขา ตอนนี้พี่สาวของเธอก็ต้องออกไปทำงานกับฉันแล้ว แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้วนะฮะ ใช่น่ะสิ ก็งานผู้ช่วยเรียกตอนไหนก็ต้องทำตอนนั้นแหละ เขาเหล่ตาไปทางขวัญจิราที่ยังคงงุนงง นายอยู่ที่นี่ก็อย่าดื้ออย่าซน ถ้าบุหงา ป้าบุหงาจะคอยดูแลนายเอง เขาออกคำสั่งเสียงห้วน ดังนั้นขวัญจิราจึงต้องทำตามบัญชาของซาตาน หญิงสาวกลับขึ้นไปเพื่ออาบน้ำแต่งตัว ส่วนเสื้อผ้าถูกเตรียมเอาไว้เรียบร้อย ซึ่งยังแขวนอยู่ด้านใน แม้จะไม่อยากได้แต่เธอไม่มีทางเลือก พอเห็นเวลา จึงกลัวว่าซาตานร้ายอาจจะมาเร่งเร้าเวลา แล้วก็เป็นจริงดังว่า ห้องยังไม่ทันได้เคาะซาตานก็เข้ามาถึง เขาเข้ามาเร่งเธอถึงห้องแต่งตัว เขามีท่าทางโมโห ขวัญจิราตกใจ เพราะยังสวมชุดคลุมอยู่ ว้าย นี่คุณ จะเข้ามาทำไม ฉันยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย เพราะเธอช้า ขอแค่อีกห้านาทีคุณออกไปก่อนสิ เธอพยายามจะต่อรอง แต่ทว่าเขากลับไม่สนใจ ทำไมจะต้องออกไปด้วย เปลี่ยนชุดซะ แล้วอย่ามัวทำให้มันเสียเวลานะ แต่งตัวเดี๋ยวนี้ อาปากจะค้านเพราะนี่มันต่อหน้าเขา แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ สีหน้าของซาตานไม่ชอบให้ต่อรอง เขานี่มันป่าเถื่อนชัดๆ อย่างน้อย เขาก็มีน้องชายของเธอมาขู่ เธอโวยวายน้องชายของเธออาจจะรู้ได้ เพราะฉะนั้นขวัญจิราจึงไม่อาจขัดใจเขาได้ หญิงสาวค่อยๆเปลี่ยนชุดออกช้าๆต่อหน้าเขา แม้จะเขิน แม้จะอายแค่ไหนก็หันหลังให้เขาซะ มันจะได้ไม่เห็นเขา เร็วสิ สาวน้อยสะดุ้งเฮือก เมื่อซาตานพยายามเร่ง ซ้ำเมื่อร่างกายของเธอที่ปรากฏต่อหน้าเขา มันทำให้เขาหายใจแรง ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า ว่าเขาหายใจอยู่ใกล้ๆ จนรู้สึกอุ่นวาบที่แผ่นหลังบอบบาง ได้ยินเสียงของเขาขยับเข้ามาใกล้ ไม่ใช่แล้ว เธอไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ เมื่อจมูกโด่งกดลงบนผิวเนื้อนุ่ม เสียงลมหายใจของเขาฟืดฟาดมีอารมณ์ จนเธอขยับหนี เธอไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ เมื่อจมูกโด่งกดลงบนผิวเนื้อนวล เสียงลมหายใจของเขาฟืดฟาดมีอารมณ์จนเธอขยับหนี อย่า เธอกัดฟันตั้งท่าจะร้องห้าม แต่ทำไม่ได้จึงกัดริมฝีปากเสียแน่น ทำไมไม่ร้องล่ะ ทุกทีเธอร้องจนคฤหาสน์แทบแตก เธอเม้มปากจนซีดหลับตาลง พยายามเรียกหาสติและสมาธิ เมื่อเขาเลื่อนมือร้อนๆมาวัดขนาดของผ้าถุงนุ่มพอดีมือ ปลายจมูกซุกซนแถวๆลำคอก่อนที่ปลายนิ้วจะปัดปลายปลายแข็งที่รับมือร้อน อืม และแล้วมือของเขาก็ไหลลงต่ำ สร้างความหวาดหวั่นให้กับเธอ มาพบกับดอกกุหลาบดอกงามที่ไหวระริก เขาไม่รอช้าที่จะสำรวจกลีบของกุหลาบตามประสาคนหิวโซ มันร้อนรับเขาทันที ดีนี่ เธอมีปฏิกิริยากับฉันด้วย เขาเยาะหยันด้วยน้ำเสียง พอทีเถอะได้โปรด คนไม่เจนเชิงขอร้องเสียงพร่า ก็ได้ เอาไว้กลับมาค่อยมาเล่นกันต่อ ถึงจะบอกอย่างนั้น ริมฝีปากอุ่นๆก็ยังไม่ผละออกจากเนื้อนวล ฉันไม่ใช่ของเล่นของคุณ อ๋อ งั้นก็เป็นนางบำเรอ คราวนี้เธอเลยพูดไม่ออก เขาแค่เสียงหัวเราะอย่างพอใจ ก่อนจะออกจากห้องไปเหลือเพียงความอับอายเอาไว้ให้ขวัญจิรา ในที่สุดขวัญจิราก็มีชายสุดหล่อสวมสูทมาดเข้ม ในที่สุดขวัญจิราก็จำใจต้องออกมากับเขา รถยนต์คันหรูซึ่งมีคนขับเป็นลุงเติมที่ทำงานกับครอบครัวของภัทระมานาน ด้านหลังมีชายสุดหล่อสวมสูทมาดเข้มกับสาวสวยในชุดเดรสสั้นสีน้ำเงิน เธอสวมสูททับเพราะมากับเขาในฐานะของเลขาของเขา ขวัญจิราไม่ยอมปริปากพูดอะไรกับเขาสักคำ ทำแค่เพียงมองออกไปนอกหน้าต่าง กี่วันกี่คืนกันแล้ว ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกมาด้านนอกของคฤหาสน์ ภายนอกรั้วของกำแพงสูง ทำให้เธอคิดถึงอิสรภาพ แถมพ่วงท้ายที่เขาเอาน้องชายของเธอมาอยู่ที่นี่กับเธอด้วย เหมือนดังอยู่ในกรงของซาตาน ดีใจไหม ได้ออกมาข้างนอก อืม ซาตานทำท่าทางไม่พอใจ หันกลับมาเอาเรื่อง อะไร อืมของเธอน่ะ มันแปลว่าอะไร ดีใจหรือเสียใจ ขวัญจิราถอนใจเมื่อเขาหาเรื่อง เราจะให้ตอบว่ายังไงล่ะคะ ดีใจเพราะอะไรในเมื่อมันไม่ใช่อิสระ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ คุณอยากให้ฉันตอบคุณว่าอะไรมันถึงจะถูกใจของคุณ เธอถามตามความจริง เริ่มโมโหที่เขาอยากจะชวนเธอให้อารมณ์ขุ่นมัว แต่เขากลับยิ้ม ท่าทางจะทำให้อารมณ์ขึ้นเสียแล้ว คำพูดของเขาทำให้เธอสะบัดหน้าหนี กลับไปมองนอกกระจกตามเดิม ไม่รู้เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่า ถึงคอยแต่จะหาเรื่องเธออยู่ร่ำไป เธอมอง เธอไม่อยากมองเขาเลยสักนิด เพราะสายตาที่เขาท้าทาย ปนหยาบโลน เราจะไปไหนกันคะ ขวัญจิราเปลี่ยนเรื่อง งานเลี้ยงการกุศล เธอหันขวับกลับไปมองเขา แสดงว่าเป็นงานใหญ่ เมื่ออ้าปากเตรียมจะคัดค้าน ซาตานร้ายก็เริ่มข่มขู่ อย่าคิดจะทำให้ฉันขายหน้า ไม่อย่างนั้นเธอโดนดีแน่ จบแล้วนะคะ ผู้หญิงของซาตานตอนที่สิบเนาะ ขอบคุณที่ ช่วยติดตามเนาะ ติดตามนิยายของตานะคะ ก็ถ้าชอบก็ ช่วยจ่ายเงินเดือน กดไลค์ กดแชร์นิยายของตาบ้างนะคะ แล้วก็ เขียนความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังเนาะ ตาเขียนได้เท่านี้ละ วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสาม ตอนแล้วแต่จะมีเวลาเนาะ ก็เขียนเสร็จแล้วก็มานั่งอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกันแล้วกันเนาะ ตาเขียนโดยใช้ปากกากับกระดานจริงนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ เพราะตาไม่ได้ทำเป็นหนังสือเนาะ ตาไม่ได้เรียนมานะคะ วันหนึ่งก็จะลงประมาณนี้แหละ เขียนได้แค่วันละสิบ นาทีกว่าๆ สิบนาทีกว่าๆนี้ก็ใช้เวลานานนะคะ ตามมีงานประจำอยู่แล้วเนาะ ตาก็เลย เอ่อ ใช้เวลาว่างจากการที่ทำงานมานั่งเขียนนิยายนะคะ เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังยังไงก็แล้วแต่ คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ช่วยดูชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ